มาให้ดูไม้ ก็จะกลายเป็นหินที่เห็นอยู่นี่ ที่เห็นอยู่นี่เป็นหินโยม แต่ก่อนเป็นไม้มาก่อน ก็เลย เอามาให้ดูมันมีอยู่ชิ้นหนึ่งพระอาจารย์ไปเก็บได้ ตรงหลังกุฏิ เพื่อ ญาติโยมท่านใดหรือว่าคนไหนชอบดูของพวกนี้ก็ จะได้ดูจะได้ศึกษาโยมนะจะได้ศึกษาแต่ส่วนตัวพระอาจารย์ชอบดูแบบนี้นะ แบบดูแล้วมันนึกย้อนไปไกลๆว่าโหใช้เวลากี่ปี กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นหรือว่าเป็นแสนปี กว่าไม้จะกลายเป็นหินได้นะโยมนะ ใช้เวลานานมากนะพระอาจารย์ชอบดูพวกนี้แล้วก็ชอบ หมายถึงว่าเราคิดตาม ไปหลายๆเรื่องหลายๆแล้วมาตอนนี้หนัก อาจารย์ก็เลยเก็บมา เลยเอามาให้ญาติโยมดูเผื่อโยมท่านใดชอบ ดูพวกนี้ก็ จะได้ดู โยม อาจารย์ว่าลายมันสวยสาธุ